ครับก็กลับเข้ามาสู่ชั่วโมงที่สองกันต่อไปนี่คือยูพาสเพื่อเกษตรกรไทยนะครับ ผมในช่วงเวลานี้ก็จะเข้าสู่เรื่องของสัตว์กันบ้างหลากหลายประเภทที่นำมาฝากกันนะฮะ เมื่อวานมีโอกาสที่คุยพิชาติผมลืมเมื่อกี้ลืมทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่ง มีโอกาสนั่งคุยนะฮะพิชาตินะครับพูดสำเนียงราชบุรีครับนั่งคุยกับ บ่าวเอก บ่าวเอกรู้ไหมทำไม ยูพาสมันถึงดีกับมะนาวผม ยูพาสดีกับ มะนาวกับพืชทุกชนิดนะ <laughs> ผมเองก็งงนะฮะคือผมไม่มีความรู้เรื่องของการเกษตรเลยครับ พี่ชาติเนี่ย นำยูพาส ไปทดสอบเรื่องของค่า พี เอช นำยูพาสไปลงดินที่มีค่าความเป็นกรดเป็นด่าง พี่ชาตินำสามดานเสือไปทดสอบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็วัดค่าออกมา บอกว่าตัวนี้แหละยูพาสนี่แหละคือตัวที่ทำให้พืชทุกชนิดเติบโตได้ดีเนื่องจากทำให้ดินดีน้ำดีเออ ว่าเขานั่นนะครับนี่คือความเป็นจริงนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเป็นสิ่งที่เราไม่เคยได้พูดในรายการกันมาก่อน ก็ต้องขอบคุณพี่ชาติด้วยนะครับที่นำข้อมูลไปเป็นกรณีศึกษาแล้วพูดได้เป็นฉาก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 นะครับ ถ้าเกิดผมได้บันทึกลงข้อมูลนะฮะน่าจะหนึ่งหน้ากระดาษเต็มๆบอกตั้งแต่ค่า พี เอช อยู่ตั้งแต่ หกจุดห้า จนถึงเท่าไหร่ ความเป็นกรดเป็นด่างของดินตรงนี้เท่าไหร่เอายูพาสใส่เข้าไปปั๊บวัดออกมานะฮะได้ค่าเป็นกลางเท่าไหร่น้ำใส่เท่าไหร่สามทานเสือทำอย่างนี้อย่างนี้ว่าหมดเลยครับ คือทุกอย่างพี่ชาติเนี่ย ทำให้แบบเบ็ดเสร็จคือถ้าเกิดเป็นระดับด็อกเตอร์หรือศาสตราจารย์วิจัยออกมาเนี่ยเป็น paper ได้เลยนะครับ และก็หลังจากนี้เช่นเดียวกันครับเราเองก็จะทำตามพี่ชาติก็จะไปหาซื้อตัววัดค่าดินที่เป็นแบบปักปึ๊กแล้วก็ค่าดินขึ้นมานะฮะพี่ชาติบอกบ่าวเอก บ่าวเอกไปที่ไหนเนี่ย บ่าวเอกต้องอย่างนี้นะ เอาตัววัดค่าดินไปวัดค่าดินเลย แล้วให้เขาปรับสภาพดิน นะครับรับรองว่าเห็นผลชัดเจนนะครับ อันนี้คือเป็น เป็นสิ่งที่มหาศาลมากๆนะครับเกษตรกรเนี่ยเขาเปิดเผยนะครับมีความจริงใจ ตัวเองทำได้ดีแล้วอยากให้คนอื่นได้ดีด้วย รวมทั้งบอกว่า อนาคตข้างหน้าเนี่ยมะนาวยิ่งแป้นลำไพนะครับมะนาวเนี่ยเขามีบริษัทมหาชนแล้วนะตั้งในประเทศไทยทำน้ำมะนาวมาส่งทั่วโลกนะ บ่าวเอกอีกสามปีข้างหน้านะบ่าวเอกมีที่ปลูกมะนาวเลยอ่ะว่าเขานั่นครับพี่ชาติเนี่ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะครับพี่ชาติวัฒนาอยู่อัมพวานะฮะอ่ะต่อไปเรามาพูดคุยกันในเรื่องของ ตัวสัตว์กันบ้างนะครับ ผมมีโอกาสที่จะไปหลากหลายที่ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งอีกที่หนึ่งเช่นเดียวกันนะครับผมไปถ่ายทำผมไม่เอ่ยชื่อจังหวัดนะฮะ ท่านก็เลี้ยง หมู ซึ่งเป็นหมูฟาร์มปิด มีสัตวบาลดูแลมีอาหารจากบริษัทนะครับมีวัคซีนมีทุกอย่างจากบริษัทดูแลเป็น step step ทุกอย่างนะฮะ บางทีบางครั้งบางคราวก็โดนยืดเวลาไปบ้างบางครั้งบางคราวก็ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่แบบ คือไม่ได้ดังใจอะ แต่ประกันราคาอยู่ที่หกสิบบาทโดยประมาณนะประมาณนี้นะครับผมเอาตัวเลขอาจจะไม่ตรงนะฮะเป็นตัวเลขคร่าวๆพี่เขาตัดสินใจใช้ยูพาสครับเนื่องจากไปเห็นพี่เขาอีกท่านหนึ่งครับตัดสินใจใช้ยูพาสผมถามว่าทำไมตัดสินใจใช้ยูพาส แล้วเชื่อไหมครับว่าเลี้ยงหมูเจ็ดร้อยห้าสิบตัว หนึ่งเล้านะครับเจ็ดร้อยห้าสิบตัวใช้ยูพาสอัตราส่วนเต็มที่หนึ่งต่อร้อย แล้วหมูยูพาสของคุณพี่ท่านนี้ครับ ไม่เอ่ยชื่อไม่เอ่ยนามนะครับแต่ให้สัมภาษณ์นะครับสัมภาษณ์ในเล้าหมูคอกหมูกันเลยทีเดียว นะฮะสวยมากๆไปเห็นแล้วสวยมากๆนะครับเปรียบเทียบของพี่สมพงษ์พี่สมพงษ์เนี่ยหมูสวยแล้วนะครับแต่พี่ก็ต้องต้องมีการยืดหยุ่นเพราะว่าจะให้คุ้มราคาเพราะเลี้ยงอันนั้นคือเลี้ยงรับจ้างแล้วไบโอแก๊สถ้าเกิดใช้ยูพาสมากไบโอแก๊สหาย ถ้าใช้น้อยปั๊บขึ้นนะฮะนะครับเป็นแบบเนี้ยของพี่สมพงษ์เนี่ยต้องตีกรอบเยอะมากแต่พี่ท่านนี้ครับให้เต็มเต็มบ่าวเอกหนึ่งเดือนกับอีกสิบห้าวันผมอัดยูพาสเต็มเต็มและที่สำคัญครับพี่น้องครับ ฟังให้ดีนะครับและที่สำคัญหมูผมเจอโรคเพิร์ด ผมแยกมาเลยครับร้อยกว่าตัวสามคอกคอกละสามสิบกว่าตัวแยกมาต่างหาก ให้วัคซีนผสมยูพาสให้น้ำให้อาหารผสมยูพาสเข้าไป ไม่ตายสักตัวหนึ่งร้อยกว่าตัวรอดหมดเลยครับ ถ้าเป็นครั้งที่แล้ว บอกว่าโอ้โห บ่าวเอกไม่ต้องถามอ่ะผมหมดไปครึ่งล้าวแน่ทำครั้งที่แล้วอ่ะ นะครั้งนี้คือรอดหมดนี่คือความเป็นจริงของเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงจริงเราไปดู หมูกันนะครับเจ็ดร้อยแปดสิบตัวนะฮะ เลี้ยงประกันราคาเจอโรคเพิร์ดแก้ปัญหาด้วยการให้อัตราส่วนเต็มที่ของยูพาร์ทกับน้ำกับอาหารกับวัคซีนครับไปดูกันครับสัมภาษณ์มืดๆสดๆครับชัดเจนฮะ ผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ในหมูฟาร์มปิดนะครับเราอยากจะให้รู้ว่านี่คือเป็นฟาร์มตัวอย่างอีกหนึ่งฟาร์มครับ ผมบอกได้เลยว่าในพื้นที่เขตนี้มีการเลี้ยงหมูกันเยอะแล้วก็มาเห็นปั๊บเนี่ยตกใจครับ ตกใจเหตุผลเนื่องจาก พี่เขาให้อัตราส่วนเต็มที่ตามที่ยูพาสต้องการตอนนี้คือเราไปชมหมูกันนะฮะว่าหมูเป็นไงบ้างนะครับ
มันจะ
ผมจะบรรยายเพิ่มเติมอ่ะพี่ครับ
มันจะไม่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 ค่อยแตกไซส์คือจะ
ครับ
เอาเข้ากันเกือบทุกคอกเลยว่าได้
อืม ตอนตอนนี้กี่ตัวนะพี่ทั้งหมดครับ
เจ็ดร้อยเลี้ยงอยู่ที่เจ็ดร้อยสามสิบตัว
อ่าเจ็ดร้อยจะไปพันนั้นครับเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยสามสิบนะครับ อันนี้คือคือเป็นเล้าเดียวหมดเลยนะฮะเล้าเดียว
ครับ
เล้าเดียวใช่ไหม
มีมีฟาร์มเดียวนี่มีมีสิบกว่าคอก
อ๋อสิบกว่าข้อทั้งหมดข้อนึงกี่ตัวนะพี่
สามสิบแปดตัว
อ่าเดี๋ยวบรรยายตรงนี้นิดนึงพี่อ่าเห็นภาพตรงนี้ อ่า
อันนี้อันนี้เป็นเป็นคอกคือหมูหมูเล็ก
เอานี่หมูเล็กนะฮะอ่ะไปหมูใหญ่ตรงไหนพี่อ่ะหมูสวยเลย
นะ หมูหมูใหญ่จะมาทางนี้
นะผู้ชมตามมาเลยนะครับ
มันก็จะไล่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 กันเกือบทุกคอกครับ
ครับ
จะไม่ค่อยมีความแตกต่างเนี่ย
อ๋อใกล้เคียงกันหมดเลย
มันจะใกล้เคียงกันหมด
โอ้นี่เอาเอาเราตรงนี้ดีกว่าพี่ตรงนี้ดีกว่านี่นะฮะตอนนี้คือหมูมันกี่เดือนแล้วพี่ วันนี้
ครบครบวันครบสามเดือนวันที่ยี่สิบเนี่ย
ก็คือเนี่ยตอนนี้คือสามเดือนบอกได้เร็วสามเดือน
ห้าสามเดือน
สามเดือนหมูน้ำหนักโดยเฉลี่ยกี่กิโลครับ
อยู่ที่แปดสิบโลไม่หนีอ่ะ
สามเดือนแปดสิบบวกลบ
ฮะ
แปดสิบบวกลบ
แปดสิบถึงเก้าสิบ
แปดสิบถึงเก้าสิบโดยประมาณเนาะ
ฮะ ที่เล็กที่เล็กหน่อยก็อยู่ที่หกสิบ
ครับแล้วให้กินยูพาสผสมกับอาหารเนี่ยตอนประมาณกี่เดือนครับ
ก็หลังจากหย่านมมาได้ ห่างจากความสมพงษ์สิบห้าวัน
ครับ
ก็ไปรู้จักเขาไปเห็นเขาให้กินก็เอ๊ะหมูมันโตดีก็เลยไปเอามาให้กินมั่ง
ครับ
ก็กินทีหลังของสมพงษ์อ่ะ
สิบห้าวัน
ห่างห่างจากของ คือหย่านมมาแล้วอ่ะ
ครับ
มาลงหมูได้ครึ่งเดือนแล้วอ่ะ
อือฮึ
ถึงเริ่มให้กินยูพาส
ก็ก็ประมาณประมาณเดือน
เกือบเกือบเดือนน่ะ
เกือบเกือบเดือนใช่ไหมตอนนี้คือกินมาแล้วเกือบเดือน
กินมาแล้ว เกือบสองเดือนน่ะ
เกือบสองเดือนอ๋อเกือบสองเดือนใช่ฮะเกือบสองเดือน เห็นความแตกต่างชัดเจนพี่เห็นความสวยงามไหนบ้างพี่ในฐานะเจ้าของหมูเองฮะ
ก็ โตไวแล้วก็แข็งแรงไอ้ส่วนที่ว่าป่วยที่ตายอะไรเงี้ยเพราะมันมันมีเชื้อมีโรคมาเราก็ต้องฉีดยาให้ยาด้วย
ครับ
ไม่ใช่ว่าใส่ยูพาสแล้วไม่ต้องให้ยาเลยไม่ใช่
อ่าฮะ
เพราะมันต้องสัมพันธ์กันคือใช่ถ้ามีโรคมาแล้วยูพาสก็ช่วยไม่ได้
ครับ
ถ้ายูพาสอย่างเดียวมันก็
เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่ครับเพราะมีโรคมาติดมานักสายใส่เลือด
อ่ะ ใช่ครับเขาบอกว่ายูพาสต้องใช้ร่วมกับทุกสิ่งทุกอย่าง
อ่ามันมันเป็นธรรมชาติมีแก่เจ็บตายเหมือนกับคนกับสัตว์เนี่ย
ครับ อ่ะ ครับ
คือถ้ามีโรคมานี่เราใช้ไอ้ตัวอาหารเติมอย่างเดียวไม่ใช้ยาเข้าไปช่วย
ครับ
จากความเจริญเติบโตก็จะช้าแต่ถ้าเราดูแลหมูให้สมบูรณ์แข็งแรง
อืม อืม ครับ
แล้วใส่ตัวนี้ไปจะไป active ขึ้นไปเร็วมากเลย
อืมเติบโตดีเติบโตดีเหมือนที่ที่บอกว่าเติบโต
ครับ
สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่เลยนะพี่นะ
ครับ
และต้นทุนเนี่ยว่าตอนนี้คือโอ้โหบอกว่าต้นทุนลดมาก
ต้นทุนไม่ต้องไปพูดถึงนะครับ
ครับสุดยอดเลยพี่
ใช้ให้เต็มที่กันแล้วกันว่างี้ดีกว่า
<laughs> ใช้เต็มที่นะฮะ
ไม่ต้องไปเสียดายแล้วว่า
โอ้ว่าใช้ใช้กี่กระสอบกี่กระสอบนะ
<laughs>
จำนวนเท่าไหร่ต้องเสียดายต้นทุนลดลดจริงๆนะพี่นะ
ผมผมผมมองแล้วใครไม่เชื่อแต่ ผม เต็มร้อยอะไรเงี้ย
เต็มร้อยนะฮะตอนนี้คือเต็มร้อยเลยพี่นะคิดว่างวดนี้ได้ตังค์นะพี่นะได้ตังค์แต่ก็พอใจนะพี่นะ
พอใจมาก
ครับพอใจเลยนะพอใจเลยนะสวยมากหมูสวยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอ่ะไปดูเรื่อยๆครับเดินดูเรื่อยๆฮะผู้ชมครับนี่คือฟาร์มใหญ่นะฮะเจ็ดร้อยกว่าตัว
เนี่ยมาดูมาดูมาดู
นะครับมีความสวยงาม เจ้าของนะฮะพี่เขาบอกว่าพอใจมากนะครับตอนนี้ขออนุญาตนะฮะที่ไม่เปิดเผยหน้าพี่ไม่เปิดเผยชื่อนะครับเหตุผลเพราะว่า อ่า บางสิ่งบางอย่างครับเราบอกบางสิ่งบางอย่างนะให้ได้เห็นนะฮะ ถึงความสวยงามพี่ไหนจะพูดอะไรตรงไหนครับมีอะไรบรรยายเพิ่มเติม
เนี่ยอย่างอย่างเงี้ย
อ่ายังไงฮะ
หมูหมูที่ป่วยที่คัดมาแล้วให้ยาแล้วฟื้นกลับคืนมา
เดี๋ยวตรงตรงนี้คือเป็นคอกหมูป่วย
โดย คือหมูป่วยโดยเฉพาะเนี่ย
ครับ
สามคอกเนี่ยแล้วรักษาคืนหมดไม่ไม่ไม่ตายธรรมดาจะตายเป็นร้อย
อ่าฮะ อ่าฮะ โอ
แต่ผมรัก้ษาฟื้นคืนกลับมาหมด
โหนี่คือคือพี่คิดเองทำเองเลย
ครับผม
คือใช้ยาใช้ทุกอย่างตามที่เขาบอกตามที่สัตวบาลบอกตามหมอบอก
ตาม ตามอ่าแล้วแล้วใส่ตัวนี้ไปเสริมก็หมูก็ฟื้นกลับมา
อ่าฮะ
สภาพเดิม เขา
อืม
ไล่เรียกที่แข็งแรง
ครับโอ้โห อันนี้คือความพอใจแล้วดูมีความสุขนะฮะมันนอนเล่นของมันเรื่อยๆฮะ
คือคืนกลับสภาพเดิมเริ่มไม่เป็นหมูป่วยแล้ว
ครับ นี่เมื่อไหร่จับพี่
ก็
ประมาณอีกเดือนเดือนเดือนครึ่ง
ธรรมดามันจะจับอยู่ที่ห้าเดือน
ครับ
ตามบริษัทที่เขาจับอะ
แล้วนี่นี่คือถ้าเกิดหมูโตเนี่ยลองขอให้จับได้ไหมครับ
ก็ผมบอกให้จับตั้งแต่สี่เดือน ผมบอกหมอไว้ล่วงหน้าเลยว่าต้องจับแต่สี่เดือนต้องทำไมจับสี่เดือนนะใหญ่ขึ้นมานี่
ครับ นี่คือสวยมากนะฮะหมูหมูป่วยนะข้อนี้เรานี่คือหมูป่วยนะ
เนี่ยเนี่ยของเนี่ยป่วยทั้งหมดเลยเนี่ย
ครับสามเล้าเนี่ยนะอ่านี่เล้านึง
สามคอกเนี่ยเป็นหมูป่วยทั้งหมด
เอานี่คือหมูป่วยฟื้นหมดเลย
ฟื้นหมดเลยครับ
อ๋อพี่ให้ยูพาสผสมอาหารเต็มที่เนาะ
เนี่ยสามคอกนี่จะใส่เต็มร้อยเลยครับ
เต็มที่ เต็มร้อยเลยนะ แล้วโอ้ทำไมมันกินยังเหลือขนาดนี้พี่
ผมปล่อยอาหารให้กินเต็มที่เลย
<laughs> อ่าฮะ
ไม่ไม่กักอาหารให้กินน้อยเหมือนเหมือนเราสมพงษ์เพราะผมเป็นหมูรับจ้างเลี้ยงเอ้หมูราคาประกัน
อืม ครับครับ อ๋อราคาประกันอ๋อ โอเคราคาประกันอืมอืมอืม เต็มที่แต่แต่กินเกินมันก็เบาเนาะ
ผมให้กินเต็มที่
ครับ
ทุกอย่างต้องการให้โต
ครับ
ที่สุดโตๆได้
แต่ก็บอกคำเดียวว่า พอใจไหมฮะ
พอใจมาก
พอใจมากนะครับครับ
ถ้าผมไม่ได้ใช้ตัวนี้นะหมูนี่ตายเป็นร้อยตอนชุดที่แล้วเนี่ย ก็เกิดโรคเดียวกันนี่แหละ
ครับ
ก็ตายหกเจ็ดสิบ ตัว
อืม
จากหมูเจ็ดร้อย
ครับ
หลังหลังหลัง ผมบอกหมอเบิกยาเบิกอะไรหมอก็ไม่ค่อยให้
อ้าว
ผมก็เลยไปเอายูพาสมาใส่
ครับ
เอายูพาสมาใส่แล้วมันก็ค่อยๆฟื้นขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม อืมโอ้นี่นี่นี่คือความสุดยอดเลยนะครับ
หมูเกือบหมูเกือบทั้งหมดเลยเนี่ยสามสามข้อ
อ่าฮะ ครับ
คัดมาไว้เนี่ยแล้วทางนู้นก็เป็นเป็นหมูสุขภาพแข็งแรง
อืม อืม อ่าฮะ
ที่ที่ผมชั่งดูอ่ะ ผมชั่งดูอ่ะแปดสิบวันน่ะได้แปดสิบกิโล
<laughs> อ่า
ผมทดสอบน้ำหนักดูอ่ะ
ครับ <laughs> พอพอใจไหมครับพอใจไหมครับเห็นหมูแล้วพอใจเนาะพอใจครับ
นี่มันมันมันเกือบเก้าสิบโลแล้ว
<laughs> เนี่ยนะครับโอ้โหนี่คือความสุดยอดครับ <laughs> โอ้โหนี่คือความสุดยอดของหมูนะฮะผมคือจริงๆผมอยากเปิดเผยนะครับว่าใครเป็นเจ้าของแล้วอยู่ที่ไหนตอนนี้เปิดเผยไม่ได้จริงครับมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นกฎเกณฑ์ข้อห้ามอยู่นะครับคุณผู้ชมครับเอาละฮะวันนี้พอใจมากครับเจ้าของบอกว่าพอใจเต็มร้อยและก็ยินดีนะครับสำหรับการที่ บ่าวเอกมาวันนี้และผมก็ยินดีนะครับที่ได้มาพูดคุยได้มาเขาเรียกว่าได้เห็นรอยยิ้มของเกษตรกรตัวจริงนะครับคนเลี้ยงหมูตัวจริงนะฮะเอาละครับ ความสุขแบบนี้เราจะ พาคุณไปเยี่ยมชมที่ไหนต่อก็ติดตามต่อเนื่องเรื่อยๆนะฮะอ้าววันนี้ไปเมืองคอนทิ้งท้ายก่อนแล้วกันนะครับนะทิ้งท้ายกับหมูสวยๆกันแล้วกันนะฮะอย่าลืมนะฮะเจอกันไปที่ไหนต่อติดติดตามต่อนะครับ นะครับผมใช้เวลาอ้อนวอนคุณพี่อยู่นานนะฮะจริงๆแล้วคืออ่าไม่ใช่เราปรับให้กล้องมืดนะครับคือตอนนั้นมันมันประมาณหกโมงเย็นกว่าแล้วเกือบทุ่มครับคือผมไปอีกคือไปถ่ายอีกสองที่นะฮะวันนั้นก็ไปไปที่ที่หนึ่งนะครับเป็นสวนเกษตรแล้วก็ไปที่ฟาร์มหมูอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นสวนเกษตรเหมือนกันแต่ว่าลงทุนทำเล้าใหม่เพราะว่าเห็นหมูยูพาสสวย นะฮะ เลี้ยงไปสองคอกนะครับแล้วก็มาที่คุณพี่เล้าที่สามนะฮะผมก็เจรจาตั้งนานครับพี่บอกว่าโอ้ยบ่าวเอกผมใช้จริงๆ ผมให้เห็นจริงๆว่ามันสวยงามมันงามมากสวยมาก แต่ผมมีข้อกฎเกณฑ์คือมีข้อห้ามบางสิ่งบางอย่างอยู่นะฮะผมก็เลยวันนี้คือให้เห็นแล้วนะครับว่า ไม่เห็นหน้าเนาะได้ยินแต่เสียงแล้วก็เห็นภาพหมูนะครับก็สบายใจนะครับ <laughs> คือผมอยาก คือถ้าเกิดผมมาเล่าส่วนฟังเนี่ยมันไม่เห็นภาพ แต่ว่า พอเราถ่ายทำแบบเนี้ยขณะที่กำลังมืดๆนะฮะใกล้จะโพลเพลแล้วนะครับก็คือเห็นภาพออกมาหมู จุดเด่นของคุณพี่ท่านนี้ก็คือเป็นหมูเขาเรียกว่าหมูฟาร์ม เจ็ดร้อยแปดสิบ ตัวนะครับหมูฟาร์มเนี่ย ครั้งที่แล้วหมูก็แข็งแรงนะครับหมูแข็งแรงทั้งหมดเลยแต่ว่ายังมีตายไปหลายสิบตัวเหมือนกันครับครั้งนี้เจอหมูที่อ่อนแอมากๆบอกหมูอ่อนแอมากหมอเอก นะครับเจอโรคเพิร์ดลงไปครับไม่ใช่โรคเพลินนะเพลินนี่คนคนโรคเพลินนะฮะโรคเพิร์ดลงไปครับ เจอเพิร์ดลงครับ สามเล้าแล้วสามสิบแปดตัวสามคูณสามสิบแปดก็ไปร้อยกว่าตัวครับ ร้อยกว่าตัวแยกเลยฮะจับมาแยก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 ล็อกไว้ต่างหากครับหลังจากนั้นนะครับหมอก็ให้วัคซีนมานะวัคซีนก็ไม่พอบอกว่าเป็นกันเยอะวัคซีนไม่พอครับเลยทำการผสมเทยูพาสใส่ลงไปอัตราส่วนก็คือหนึ่งต่อร้อยนะฮะน้ำน้ำหนึ่งร้อยลิตรนะครับก็คือยูพาสหนึ่งกิโลใส่ผสมให้หมูกินทั้งวัคซีนทั้งฉีดทั้งน้ำทั้งอาหารครับปรากฏว่าร้อยกว่าตัวไม่ตายเลยสักตัวครับเอาเพิร์ดอยู่ พี่น้องครับ จุดนี้แหละผมอยากคุยให้พี่พูดเองเต็มเต็มชัดเจน แล้วคำพูดแม้นไม่เห็นหน้าใครที่เลี้ยงหมูก็รู้นะครับว่านี่คือของจริงเราไม่ได้เมคไม่ได้โมเมแบบถ่ายสองนาทีจบสามนาทีห้านาทีไม่ฮะบ่าวเอกลากยาวเป็นสิบ ยี่สิบนาทีให้ได้รู้กันว่านี่คือของจริงครับ